สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง Shop Channel นะคะ ชั่วโมงนี้จะเจอกับแตงตี้สันสนีอาจยิ่งยงค่ะสำหรับชั่วโมงนี้กับ Beat the Clock Jewelry เราจะนำจิวเวลรี่สวยๆมาฝาก และต้องบอกว่าวันนี้มีหลาย item มาก แต่ละ item จะมีเวลาจำกัดสุดๆ ดังนั้นชอบ item อะไรต้องตัดสินใจเลย เพราะว่าแต่ละ item มีแค่วง สอง วงเส้น สอง เส้น หมดแล้วหมดเลย เราจะไปกันอย่างเร็ว ชอบตัดสินใจซื้อถ้าช้าหมดค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกับ item แรกเลยดีกว่าค่ะ item แรกคุณผู้ชมกับ Beat the Clock ของเราในวันนี้นะคะ เป็นแหวนเงินแท้ เก้าสองห้า ชุบทองคำแท้ สิบแปด เค ค่ะ ประดับ moonstone นะคะ มาในรูปแบบของทรงรี มาเป็นการเจียระไนแบบหลังเบี้ย cabochon นะคะ ซึ่งเป็น moonstone จากศรีลังกาด้วย ไซส์ของเขาค่ะเป็น oval สิบแปดคูณสิบสาม ราคาปกติจะต้องมีความฟูของตัวเนื้อแบบนี้ สวย นะคะ ต้องกับแสงไฟแล้ว white topaz คือขาวมาก ล้อม halo กับเพชรนะคะ ขออภัย white topaz คือคือสีเหมือนเพชรเลยแล้วก็แบบคุณนึกว่าเพชรนะคะ แล้วก็ตัวเรือนหนาค่ะ เป็นการชุบทองคำแท้ สิบแปด เค มีแค่วงเดียวค่ะ หมดแล้วหมดเลย เราจะไปกันอย่างเร็วนะ ใครที่ชอบ item อะไรอย่างไรรีบช้อปปิ้งกันได้ มากันต่ออีกหนึ่ง item ถัดมาคุณผู้ชม item ถัดมานะคะ มากับตัวทับทิม อุ้ยตายแล้ว item นี้ ใครช้า หมดนะจ๊ะ ใครช้าหมดนะจ๊ะ item นี้ มีเพียงแค่ท่านเดียว ห้าสิบเอ็ด เอาไปทำไซส์อย่างคุ้ม โอ้โห ราคาเปลี่ยนด้วยจ้า ทำอะไรอยู่เอ่ย อ่า คล้ายๆกับทรงแฟนซี แล้วไซส์ใหญ่เกือบ สิบเอ็ด กะรัต สิบห้าคูณสิบแปด ลดไปทั้งหมดเกือบ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ คุณผู้ชมวงเนี้ย คือแตงพูดเลยนะ พันพันเดียวอ่ะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาท ห้าสิบเอ็ด จะบอกว่าเป็น heart shape ก็ได้ จะเป็น fancy cut ก็ได้ สีทับทิมค่ะ จะเป็นสี ruby แดงฉ่ำเป็นแดงเลือดนกเลย ใส่ติดนิ้วนะ โอ้โห ไซส์ใหญ่ สีแดงฉ่ำ มีวงเดียว โทรก่อนได้ก่อนนะคะ ทับทิมบางคนบอกว่า บางคนบอกว่าเห็นราคาแบบนี้ เอ๊ะ เอ๊ะ อะไร ทับทิมค่ะ เป็นพลอยแดงที่เป็น King of Gem นี่แหละ มีแค่วงเดียวเรานำมามาราคาเซลล์ เรียกว่าเป็นราคาต่ำกว่าทุน หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท ผู้ชมดูสิ หมดแล้วหมดเลยนะ กับราคานี้ ดูค่ะ คุณผู้ชมสีเขาคือแบบขนาดโดนไฟขุยก็ยังจัดอยู่เห็นไหมคะ เนี่ย คือจะโดนไฟขนาดไหนไฟส่องข้างหน้าข้างหลังสีเขามีความจัด ของตัวสี พันหนึ่งร้อยบาทห้าสิบเอ็ดวงเดียว ห้าสิบเอ็ดวงเดียวแล้วก็การล้อมยิมยังมีการล้อมตัวเพชรนะคะ cubic zirconia เนี่ยล้อมรอบอีกหนึ่งชั้นตัวเรือนหนา อ่าท่านเดียวใครจะได้ไปนะมาต่ออีกหนึ่ง item ถัดมาจ้ะ item ถัดมาคุณผู้ชมค่ะเป็นอัมพันธ์อัญมณีอัมพันธ์ต้องบอกว่าเป็นอัญมณีที่อยู่เป็นต้องบอกว่าเป็นการสะสมของตัวซากพืชซากสัตว์นะคะที่สะสมกันมานานจนกลายเป็นตัวอัมพันธ์ออกแล้วบ่าข้างยังมี white topaz ด้วย สวยจัง เป็น อัญมณีที่ต้องใช้คำว่าค่อนข้างจะ rare เพราะว่าเขาต้องใช้การสะสมนะคะการทับถมของซากพืชซากสัตว์เป็นระยะเวลานับเป็นพันล้านปีกว่าจะได้ตัวอัมพันธ์หรือที่เขาเรียกว่ายางไม้แต่เขาแข็งถึงขั้นที่ว่าสามารถมาเจียเป็นในกึ่งของอัญมณีได้เขาได้ขึ้นชื่อว่าเป็นอัญมณีได้แล้วแล้วคุณผู้ชมดูสิแล้วสีนี้เป็นสีที่เวลาใส่แล้วเหมาะสำหรับเฉดสีผิวคนไทยแตงเป็นตัวแทนของผิวคนไทยเนาะจะเป็นผิวประมาณสีแทนคุณผู้ชมดูความเรืองรองตัวสีสิ โอ้โห มีวงเดียวตายแล้วตายแล้ว ห้าสิบสามวงเดียวช้าคือหมดคือหลายๆท่านที่เป็นลูกค้าประจำเนี่ยชอบแบบว่าดูทุก item แล้วค่อยกลับมาซื้อแต่พูดเลยนะว่าถ้ากลับมาหมดจ้ะ เพราะมีแค่วงเดียว เม็ดนี้คือเม็ดใหญ่มากสามกะรัตกว่าคุณผู้ชมอัมพันมวลเขาจะไม่ได้แบบหนักมากการที่จะเป็นเม็ดสามกะรัตแสดงว่าพลอยต้องมีความใหญ่มากถึงจะได้ไซส์ขนาดสามกะรัตแล้วดูความสวยของตัวเนื้อข้างในข้างในนี้ไม่ได้เกิดขึ้นจากการทำนะคะแต่ว่าถามว่าอัมพันธ์ข้างนอกแตงไม่แน่ใจนะเพราะว่ามีการปลอมเกิดขึ้นเยอะมากแต่เกิดขึ้นจากธรรมชาติเขาจะมีเนื้อข้างในเหมือนคล้ายๆกับตัวลาวา นะคะตัวแดงส้มเหลืองผสมผสานในตัวเองแล้วยังล้อมตัวกันเน็ตอีกสอง step ไม่พอก้านแหวนค่ะดีไซน์เป็นคล้ายๆกับตัว crown ขึ้นมาเป็นสามแยกแล้วก็ฝังตัว white topaz โอ้โห แนะนำ item นี้จังเลยหมดแล้วหมดเลยเราไปเร็วนะพูดเลยนะคะคุณผู้ชมช้าพลาดคือหมดจ้ะ มากันต่อค่ะอีกหนึ่ง item ถัดมา item นี้ราคาดีมากมีแค่สองเส้น Made in America เออเห็นไหมคะของนำเข้าเป็นของนำเข้าแล้วก็ตัวตะขอนะคะจะมีทั้งหมดนะคะสองระดับสอง step ด้วยกัน นี่คุณผู้ชมสามารถใส่ข้อนี้ข้อนี้ก็ได้แต่จริงๆแล้วก็ไม่แตกต่างเขาเท่าไหร่เนาะก็คือสามารถปรับได้สองข้อเขาเผื่อมาให้ไงคะแล้วดูความยาวแต่ขออนุญาตยกขึ้นมานะคะน้องปุ๊บ ปึ๊บแบบนี้ เนี่ยคุณผู้ชมความยาวกำลังดีอุ้ยสวยเลยเดี๋ยวนี้ฉันจะใส่ติดติดคอไว้นะน้องน้องไหมเดี๋ยวพี่ตี้ลองใส่เองสิใส่ได้ไหม นี่เก่งด้วยอยากใส่เองไปด้วยหนึ่งเส้นอุ้ยใส่เองได้ด้วยจ้าเอาว่าไปสินี่เก่งเป็นคนเก่งนะคะใส่เองได้เพราะเราเกิดเคยโสดมาก่อนอุ้ย เอาคนโสดก็ต้องทำเองหมดเนาะเออจริงไหมเล่าเออแต่ตอนนี้มีคนใช้ให้ใช้ใส่ให้อยู่นิดนึงเอ้ยอ่ะหนึ่งเส้นเหมือนซื้อคุณผู้ชมเหมือนไอ้นี่นะ เหมือนซื้อเหมือนซื้อหนึ่งแถมสองสามเพราะว่า สองพันแปดร้อย คือจำได้ว่าราคานี้ราคาที่เคยขายหลายพันนะ ราคาเต็ม หมื่นสามพัน แต่ว่าที่เคยขายอะราคาประมาณ ห้าพัน หกพัน แต่วันนี้ลดไปอีก สองพันแปดร้อย หนึ่งเส้นเท่านั้นแต่จะใส่ติดคอไว้นะคุณผู้ชมนะถ้าหมดแล้วคือไม่มีเพิ่มหมดแล้วคือหมดเลยทำเพิ่มให้ไม่ได้เพราะวันนี้เป็น Beat the Clock เราจะนำสินค้าในราคาต่ำกว่าทุนคือราคาเซลล์หนึ่งแถมสองคุณผู้ชมแล้วก็เป็น turquoise ทั้งเส้นนะคะ สำหรับแบรนด์นี้ค่ะเป็นแบรนด์ที่มาจากอเมริกาคือ Made in America แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย มากันต่อค่ะ turquoise ยังไม่หมดนะคะจากแหล่งเดียวกันแบรนด์เดียวกันจาก Native American โอ้โห ราคาอุ้ยน้ำแล้วก็เจีย อ่าให้เป็นคล้ายๆดอกไม้ตุ่มๆนิดนึง ใหญ่นะจ๊ะตาใส่คือเต็มข้อเลยอะ ใส่แล้วเต็มข้อนิ้ว โอ้โห เต็มข้อนิ้วเลย อุ้ยแปดร้อยบาทหมดแน่ พูดเลย อ่ะถ้าสมมตินะคะน้องโจ้เดี๋ยวพี่แตงตี้จะมาแบบ complete look แบบเนี้ยใส่คู่กับสร้อยคอ turquoise โอ้โห เชียร์เลยค่ะแต่ไม่แน่ใจนะคุณผู้ชมนะว่าสร้อยคอจะมีอีกมีให้หรือเปล่าเพราะว่าหมดแล้วหมดเลยนะจำนวนจำกัดมากเนี่ย จากแบรนด์เดียวกันค่ะ Native American นะคะ Made in American ค่ะอเมริกาเลยนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อุ้ยคุณผู้ชมของนำเข้าแปดร้อย สองพันแปด โอ้โห เนี่ยใส่แบบมาเต็มลุค เต็มลุคแบบนี้ แต่ว่ามีแค่หนึ่งวงแล้วกับไซส์ห้าสิบแปด ห้าสิบแปดคุณผู้ชายน่าจะใส่ได้นะคุณผู้ชายก็อาจจะไปใส่นิ้วก้อยอะไรอย่างเงี้ยโอ้ห้าแปดแต่ว่าคุณผู้ชายใส่ได้เป็นยูนิเซ็กเลยอะวงเนี้ย ไม่พอเรามาคู่กับตัวกำไลในเซ็ตจากแบรนด์เดียวกันอ่ามาดูต่อเนื่องกันเลยเข้าเซ็ตกันเลยจ้ะ ข้อมือสิบแปดเซนสิบเก้าเซนยี่สิบเซนใส่ได้เดี๋ยวแต่งใส่ให้ดูนะง้างง่ายๆเลยคุณผู้ชมแข็งแรงทนทานแน่นอนย้ำอีกรอบของเราเป็นเงินแท้เก้าสองห้าเป็นเงินแท้เก้าสองห้าเต็มเปอร์เซ็นต์นะคะเป็นเงินที่ใช้ในเกรดของการยึดจับเกาะอัญมณีที่ใช้กันทั่วโลกโอ้โหสวยจังเนี่ยสมมติแต่งใส่แบบแบบติดติดข้อนิดนึงอ่า เนี่ย อุ้ยตื่นเต้นวันนี้คุณลูกค้าที่ติดตามอยู่พลาดแล้วคือพลาดเลยจะมีเพียงแค่สองท่านเท่านั้นที่จะเป็นผู้โชคดีสองวงกำไลแหวนเหลือหนึ่งวง สร้อยเหลือหนึ่งเส้นจะมีแค่ลูกค้าท่านเดียวที่ได้ไปเป็นเซ็ต แหวนแปดร้อยบาทกำไล สองพันห้าร้อย บาทสร้อยสามเส้นเหมือนซื้อหนึ่งแถมสอง สองพันแปดร้อย บาทราคาเท่าไหร่เนี่ยน้อง ห้าพันสามร้อย ห้าพันสามร้อย เอ่อ ห้าพันสามร้อย ห้าพันแปดร้อย ประมาณ สามพัน นิดๆทั้งเซ็ต ไม่ใช่สิประมาณ หกพัน ทั้งเซ็ต ประมาณ หกพัน ไหม
ประมาณหกพันหนึ่งร้อยบาท
หกพันหนึ่งร้อย บาท
ผ่อนจ่ายได้ด้วย
ผ่อนได้แล้วอุ้ยแนะนำเชียร์ทั้งเซ็ต แนะนำเชียร์ทั้งเซ็ตอ่ะคุณผู้ชมจ๋าแล้วดูเนื้อ turquoise นะ
ตอนนี้กำไรเหลือเส้นเดียวแล้วนะ
ว้ายกำไลเหลือวงเดียวแล้ว สายรอเยอะมากรอสายสักครู่เดียวคุณผู้ชมแตงบอกคุณผู้ชมแล้วนะคะว่าความที่เป็น Beat the Clock เราจะไปเร็วเพราะสินค้าเราเยอะแล้วนำเรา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 เป็นของเซลล์อ่ะคือถ้าลูกค้า ช้อปปิ้งอ่ะแล้วแล้วรอให้ครบแล้วซื้ออ่ะ มันจะไม่ทันไงฮะมันจะไม่ทันคือหมดแล้วหมดเลยจริงๆแล้วดูค่ะ แค่การทำตัวเรือนอ่ะการเซาะร่องการการทำ milgrain ก็ราคานี้ก็ถือว่ายากแล้วเพราะเป็นงาน craft งานฝีมือคุณผู้ชมดูการทำ milgrain สิ เนี่ย milgrain งานฝีมือเห็นไหมคะเขาจะมีการทั้งขัดเงา ทั้งรมดำ โอ้โหเห็นไหมคะคุณผู้ชมเห็นไหม ไม่ใช่ว่าอยู่ๆจะเป็นการคือลายอ่ะลายก็ยากแล้วอ่ะถ้าสมมติว่าทำแหวนนะห้าเม็ดห้าวงอ่ะห้าวงขายวงละสองจริงๆอ่ะห้าวงสายไม่ใช่สิเออห้าวงขายวงละแค่พันเดียวอ่ะก็เกินนี้แล้ว ห้าวงขายวงละพันเดียวสมมติทำแหวนก็ห้าพัน แต่วันนี้สองพันห้า คุ้มสุด คุ้มสุดใจแต่ว่าหมดแล้วหมดเลยนะจ๊ะอ่าน้องโจ้ไปติ๊กติ๊กของบันนี้นิดนึงปั๊บ โอ้โหสวยเลย looking นี้คุณผู้หญิงใส่ได้หรือถ้าช้อปปิ้งไปอ่าแหวนแบ่งให้คุณผู้ชายหน่อยคุณผู้หญิงก็เป็นสร้อยคอนะคะหรือเป็นกำไลแต่แนะนำช้อปปิ้งไปเป็นเซ็ตสายรอเยอะมากนะคะรอสายสักครู่เดียวตังพูดเลยราคานี้หาที่ไหนไม่ได้แล้วมาต่อค่ะอีกหนึ่ง item ถัดมายังคงเป็นงาน craft งานฝีมือเหมือนเดิมนะคะคุณผู้ชมยังคงเป็นงาน craft งานฝีมือนะสำหรับ item นี้ item นี้ค่ะจะเป็นดีไซน์หน้ากบาทหรือพญานาคนะคะโอ้โห จากราคาปกติ เก้าพันเก้าร้อย บาทวันนี้ค่ะต่ำกว่าทุนหั่นราคาไปเลยเกินครึ่ง ลดไป ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ สี่พันสองร้อย สี่พันสองร้อย บาทมีแค่หนึ่งอุ้ยมีแค่วงเดียว ห้าสิบสาม หนึ่งวงโซเอา เป็นหน้ากระบาดที่สวยมาก คุณผู้ชมนี่คือ ไพลินกาญจนบุรีโอ้โห เป็นหนึ่งเป็นไซส์สี่มิลสองเม็ดนะ เม็ดใหญ่ เม็ดใหญ่นะ เม็ดใหญ่เรือนนะคะจะมีการรมดำ นะคะแล้วก็เป็น two-tone นะชุบทองด้วยอ่าใช้เป็นชุบทอง ยี่สิบสอง เค แล้วดูค่ะเวลาสวมใส่ เขาว่ากันว่าบ่วงนักกระดะบ่วงนักบาทนะคะ มีติดตัวติดกายติดไว้จะเขาเรียกว่าภัยรีพินาศอ่ะก็คือว่าเวลาเจอเจอภัยอันตรายใดๆหรือสิ่งไม่ดีสิ่งเลวร้ายเขาจะปัดเป่าสิ่งไม่ดีสิ่งเลวร้ายออกจากชีวิตนี่เป็นความเชื่อนะคะเป็นความเชื่อแต่โบราณโบราณและบางคนเขาก็นับถือกันแต่ว่าพอมาในรูปแบบของอัญมณีอุ้ยก็ดีก็สวยมีแค่วงเดียวหมดแน่นอนราคาเต็มเกือบหมื่นแต่วันนี้ลดเกินครึ่ง สี่พันสองร้อย บาทจ้ะ มาต่อดีกว่าอีกหนึ่ง item ถัดมา item นี้อลังการนี่แต่ item นี้ต้องเชียร์นะ item นี้เชียร์สุดใจไฟกระพริบอ่า มีแค่หนึ่งวงเท่านั้นพูดได้เลยว่า กำไลเพชร ทั้งวง กำไลเพชร ทั้งวง โอ้ยตายแล้วตายแล้วอะไรขนาดนี้เนี่ยแค่ท่านเดียวความแข็งแรงทนทานตัวล็อกเรียบร้อยนะคะคุณผู้ชมก็กด ตรงนี้ อ่าอ่ากดนะคะลิ้นล็อกโอ้โหหนามากตัวเรือนค่ะเป็นการชุบทองคำแท้ สิบแปด เค แล้วเวลาใส่อ่ะน้องน้องขอถอดอันนี้ไปตั้งที่หน่อยถอด turquoise ไปตั้งที่แป๊บหนึ่งจะลองใส่อันนี้ให้ดูว่าวิแรมากอ่ะแล้วดูความข้างในของเขาสวยงามคุณผู้ชม เอ่อฉีกง้างเลยจากง้างปื๊ดอ่าจังสั้นแล้วนี่นะคะน้องทีมงานเป็นคนอีสานเราก็ต้องทั่วถึงนิดนึงพูดคุยนี่แล้วก็ล็อกคุณผู้ชมดูนะ ป๊อกนี่โอ้แรมากอ่ะ อุ้ยใครเป็นแบบว่าเจ้าคนในคนเนาะเชียร์มากคุณผู้ชมค่ะเพชรทั้งหมดไม่มีพลอยอื่นเลยมีแค่วงเดียวเพชรทั้งวงฝากช้อปปิ้งด้วยจ้ะ มากันต่ออีกหนึ่ง item ถัดมา item นี้เป็น turquoise อุ้ยวันนี้ turquoise อ่ะสมมติว่าเมื่อกี้ใครพลาด turquoise ใส่ใหม่เมื่อกี้หายไป <laughs> น้องขอมาใหม่อ่ะใครพลาด turquoise วงเมื่อกี้ไปแต่ถ้ายังอยู่ต้องช็อปนะสอบถาม call center ได้ เนี่ย วันนี้จะใส่ turquoise ให้ดู แบบนี้นะคะเกินเรื่องเขาสวยเกินเหตุเกินเรื่องคุณผู้ชมคะเนี่ยดูความเนียนของเขา สวยเกินเหตุ จริงสวยทั้งเม็ดอ่ะเดี๋ยวให้ดูข้างในข้างๆเนี่ย เนี่ยข้างในปุ๊บ คือเนียนมาก นะคะ ลูกสาวแม่ต้องไปเรียนแกะของนะเออ เออจากสั้นละเออ
ไปอยู่ข้างล่างนี้
เออนี่นะคะนี่คุณผู้ชมเนี่ยแบบเนี้ยคุณผู้ชมดูความเนียนเขาสิ โอ้โหเอาวงนี้นะแตงจะขออนุญาตใส่นิ้วนี้ หูยูเซ็กคุณผู้หญิงใส่ได้คุณผู้ชายใส่ได้ วงนี้ขออนุญาตใส่นิ้วนี้ นี่ไง อย่างที่แตงบอกว่า turquoise เขาจะมีตัว เส้นสายเป็นเรื่องปกติค่ะไม่ผิดเพราะว่าเม็ดนี้ใหญ่มาก แต่ถ้าจะได้เม็ดที่เนียนกริบแบบนี้โอ้โห ไม่ใช่ง่ายไม่ใช่ง่ายเลยรีบเลยค่ะมาเป็นเซตอ่ะ complete look สักนิดนึงเดี๋ยวค่อยจะไปแล้วนะคะ นี่โอ้โหสวยมากเลย วงนี้คุณผู้ชาย วงนี้คุณผู้หญิงก็ได้หรือวงนี้ผู้หญิงใส่เป็นเซตแล้วก็คุณผู้ชายใส่นิ้วก้อยใส่สวยนะและไซส์ก็ใส่ได้ด้วยคือไซส์ห้าสิบห้าอ่ะฝากช้อปปิ้งด้วยค่ะมากันต่ออีกหนึ่ง item ถัดมา item นี้มาความสวยสีคือเข้มจัด สีเข้มจัด โอ้โห สวยตาหลุด คุณผู้ชมไม่ค่อยเจอ amethyst ไม่ค่อยเจอ amethyst สวยแบบนี้นะ ดูค่ะเขาจะมีทั้งโทนแบบม่วงเข้ม ม่วงอ่อน อยู่ในเนื้อเขาอะแล้วดูเพทายค่ะ ขาวจั๊วะ อุ้ย amethyst สวยมากไม่ค่อยได้เจอขนาดมี long line นะ สี่พันเจ็ดร้อย คุณผู้ชมมี long line นะจ๊ะ อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะ สี่พันเจ็ดร้อย บาทคุณเขามี long line ด้วย นี่ค่ะ มี long line ให้เรียบร้อย อุ้ยคุณผู้ชม amethyst เม็ดนี้เต็งเชียร์ สวยจัง ดูก้านก้านยังเติมมาอีก อุ้ยหมดแน่นอนวงนี้หมดแน่นอน มาต่ออีกหนึ่ง item ถัดมาวันนี้ราคาน่ารักมาก item ถัดมาค่ะจะเป็นตัว lemon quartz แต่เป็น lemon quartz ที่ต้องใช้คำว่า top quality สีเขาเป็นเลมอนโดยแท้จริงคือ lemon quartz อะคุณผู้ชมสีเขาบอกแล้วใช่ไหมคะว่าเลมอนดังนั้นสีต้องเป็นเลมอนจะมาแบบว่าแต่เอาจริงนะมันก็จะมีบางบางเลมอนบางอันนะที่แบบ สีออกเหลืองๆหน่อยไม่ค่อยเข้มไปทางเหลืองแต่เนี้ยคือเลมอนคือเลมอนเลยคือเข้มมากับทรงหมอนแล้วน้ำหนัก lemon quartz คือ สามจุดเจ็ดศูนย์ กะรัตเกือบสี่กะรัตวงนี้ยูนิเซ็กนะอุ้ยยังพอมีไซส์นะห้าสิบเอ็ดยังพอมีและมีห้าสิบห้าด้วย แต่ไซส์ละ สองสาม วงหมดแล้วหมดเลย สองพันสี่ร้อย บาทจะราคาเต็ม สี่พันหกร้อย บาทลดไปครึ่งหนึ่งแล้วเจีย checkerboard ค่ะ อุ้ย lemon quartz สวยมาก ตารางหมากรุก แล้วคุณผู้ชมตั้งใจดูนะ ดีไซน์คือดีไซน์ยุโรป ยุโรป ยุโรปเลย เก๋เลยอะ เนี่ย ดีไซน์ยุโรปเลยจ๋าเลย มีความเก๋ มีความอินเตอร์ และดูค่ะก้นพลอยคุณผู้ชมดู โอ้โห อะไรขนาดนั้นนะ เก็บเนื้อก้นพลอย บางทีเคยเจอไหมคะ เลมอนควอตหรืออะควอตบางบางอันอะเวลาแตงหั่นก้นแบบเนี้ย สีจะจืดเลย สีจะขาวเลย แต่คุณผู้ชมดูเลมอนควอตเม็ดนี้ ขนาดหั่นไปที่ก้น ขนาดหั่นไปที่ก้นนะ เนี่ย
ไซส์ห้าสิบห้าออกอ่าห้าสิบห้าสิบห้าออกไปแล้วนะคะ เหลือสองวงสุดท้าย
ห้าสิบห้าสองวง คุณผู้ชมดูก้นนะดูก้นเขาอะ ปกติต้องซีดจางนะ แต่นี่คือเข้ม เนี่ยเข้มถึงขั้นว่า ประกายเขาออกข้างเลยเห็นไหมคะ กล้องเราชัดมาก คุณผู้ชม อุ้ยทรงหมอนเต็มอิ่ม เกือบสี่กะรัตปึ๊บ ยูนิเซ็กค่ะ ถ้าเป็นผู้หญิงคือใส่เท่ คุณผู้ชายคือได้เลยแบบนี้ แล้วบริเวณด้านข้างเขาขัดทรายอ่ะ ขัดทรายไม่ได้ขัดเรียบนะ เขาขัดทรายเหมือนงานแบบงานฝังเพชรเลย จะเป็นเนื้อทรายๆจับไปจะเป็นแบบเนื้อขัดทรายอะค่ะ เป็นขัดซาตินอะอ่า เป็นขัดซาตินสวยๆ เป็น feeling ของงานยุโรปเลย สองพันสี่ร้อย บาท
ห้าสิบเอ็ดเหลือสองวงสุดท้าย
ห้าสิบเอ็ด สองวง อุ้ยคุณผู้ชมสวยจัง เป็นเลมอนควอตที่คือเลมอนก็คือเลมอนอะ บางทีเราเจอเลมอนสีจางกว่านี้ก็มีนะ ออกซีดๆหน่อย แต่วันนี้ได้เลมอนควอตที่สีเต็มอิ่ม สีแบบสีแบบที่เรียกว่า สาม เอ สีของเลมอนโดยแท้จริง และยังพอมีไซส์ด้วยเพราะมีสองไซส์ นะคะให้เลือกช้อปปิ้งกัน น้ำหนักเกือบสี่กะรัต วิเนื้อสวยมากอะ ไม่ธรรมดาเลยวงนี้ราคา สองพันสี่ร้อย เออจริงๆอะแตงพูดมาทั้งหมดลืมบอกราคา สองพันสี่ร้อย นะ สองพันสี่ร้อย ราคาคือราคาน่ารักมากเลยอะราคาราคาจับต้องได้ ราคาอาจจะพูดตรงๆนะ ถ้าบอกว่าเป็น ซี แซด สีเลมอน ก็ขายเกินนี้นะ เคยเจอนะ แต่วันนี้คือพลอยแท้ เป็นควอตแท้จากธรรมชาติ มากับทรงหมอน แล้วเจีย checkerboard ตารางหมากรุก ได้ไฟที่ระยิบระยับหน้าตัดกว้าง ตัวเรือนหนา ตัวเรือนชุบทองคำแท้ สิบแปด เค ค่ะ ของเราเป็นของแท้ เงินแท้เต็มเปอร์เซ็นต์ เก้าสองห้า ตอนนี้ไซส์
ห้าสิบห้าเหลือหนึ่งวง
ห้าสิบห้า หนึ่งวง ก้านไม่ได้เล็กค่ะ เห็นไหมคะ ตรงนี้เขาขัดทรายซาตินนะ แต่ตรงบริเวณ ก้านแหวนข้างล่างค่ะ เขาจะขัดเงาอ่าเพื่อความสวมใส่สบาย ตรงบริเวณนี้จะขัดทราย ไปอย่างเร็วนะคุณผู้ชมนะ ย้อนไม่ได้แล้ว เวลาไม่คอยท่า นี่ วันเวลาไม่ไหลย้อนกลับเขาว่างั้น นี่ มากันต่ออีกหนึ่ง item ถัดมา เออเรายังไม่ได้มีสร้อยคอมาฝาก มาสร้อยคอกันบ้าง รอบถัดมาเป็นเหลี่ยมบาเก็ตคางหมู โอ้โห สองเส้นแล้วจ้า ต้องรีบแล้วนะคะ คุณผู้ชมสองเส้นกับราคาหั่นครึ่ง สามพัน บาทถ้วนค่ะ มาต่ออีกหนึ่ง item ถัดมา วันนี้เรามีตัวอัมพันเนี่ยมาสอง item เป็นไอ item เนี้ย สามพันสี่ร้อย บาท อีกหนึ่ง item ราคาเท่าไหร่เอ่ยนะพี่เต็งตี้
หนึ่ง
item นี้
ห้าพัน
อ่ะ ห้าพันเจ็ดร้อย บาท มีอัมพันมาสอง item นะสำหรับใครที่พลาดไป item ก่อนหน้านี้ มาต่อเว้ย item นี้ราคาน่ารักกว่า เอ้า สามพันสี่ร้อย บาท กับอัมพันจากโปแลนด์แหล่งเดียวกันนะคะ เพราะว่าอัมพันถ้าแหล่งดีๆต้องคือโปแลนด์นี่แหละแหล่งแหล่งแหล่งโปแลนด์แล้วก็มากับไซส์ สิบเอ็ดคูณสิบแปด สามจุดเจ็ดห้า item ที่พี่เต็งตี้ใส่ก่อนหน้านี้ อ๋อไซส์เขาใหญ่กว่า จัดอยู่ในนั้นขนาดนั้นน่ะ ราคาจะสูงมาก และไม่พอ ล้อมตัว Mozambique garnet สีแดงในตำนานอีกแล้ว แดงไพโรบ ก้านแหวนล้อไปกับตัวการล้อมก็คือทำคล้ายๆกับไข่ปลา โอ้โห วงเนี้ย สามพันสี่ร้อย บาทมีไซส์ให้เลือก ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสาม แล้วก็ ห้าสิบห้า ไซส์ละวงสองวง แต่วงนี้ค่ะ เขาใหญ่กว่านะ เนี่ย เขาใหญ่กว่า เขาก็เลยราคามากกว่า อุ้ยแต่ว่าวงนี้น่าจะไม่เหลือแล้วมั้ง มีแค่วงเดียว วงเดียว วงเดียว ห้าพันสี่ร้อย นะคะคุณผู้ชม แต่วงนี้ยังพอมี ใครพลาดวงนี้ไป วงนี้เขาใหญ่กว่าคุณผู้ชม เขาอลังการการกว่าเขาเพราะว่าเขาล้อมสองชั้นกับ Mozambique garnet เหมือนกัน แล้วเขามีก้านแหวนด้วยอ่าแต่วงนี้เขาทำดีไซน์ เป็นการทำตัวเรือนไข่ปลา แล้วก็ล้อมชั้นเดียว แต่ความสวยไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน ใครชอบความอลังการแนะนำวงนี้ ใครชอบอันนี้ก็อลังการเหมือนกันนะ เออ แต่อลังการน้อยอลังการมากแล้วกัน เพราะอลังการคู่ อุ้ยคุณผู้ชมแต่อัมพันธ์คุณภาพดีมากเลยอะ เนื้อดีมากเลยอะ เนี่ยค่ะ เนี่ยคุณผู้ชมดูสิ สีเขาคือเสน่ห์ของอัมพันธ์นะเขาจะเป็นสีแบบ มีความเรืองรองอะมีความเหมือนคล้ายๆกับตัวลาวาไหลวนอยู่บริเวณด้านใน ของตัวลาวาแบบเนี้ย แล้วสีนี้คือสีธรรมชาตินะคะ ย้ำว่าเป็นสีธรรมชาติแต่อ้อนแต่ออดเขาแบบนี้เลย ไม่ใช่ว่าอยู่ๆเรามาทำสีเขาไม่ใช่นะคะ สีเขาเป็นแบบนี้ เรานำมาและนำมาเจีย ให้เป็นสีนี้คือสีนี้เลย สีจากธรรมชาติ แล้วใส่แล้วขึ้นผิวมากอัมพันธ์ไม่ค่อยมาหลังๆมานี้ แนะนำ แต่งเชียร์ คุณผู้ชมซื้อเก็บสองวงยังไม่ผิดเลยอะเพราะวงนี้ยังผ่อนไม่ได้ วงนี้ สามพันสี่ร้อย บาท ไปซื้อคู่กับ item อะไรก็ได้ เพื่อจะได้ผ่อนได้ แต่ถ้าไม่ติดไม่ซีเรียสอะไรก็วงนี้แนะนำ สามพันสี่ร้อย บาท อัมพันเกือบสี่กะรัตนะคะ อัมพันเกือบสี่กะรัตแต่ละไซส์เหลือน้อยมีสามไซส์นะ วงนี้ค่อนข้างเหลือไซส์เยอะห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสาม ห้าสิบห้าแต่ไซส์ละวงสองวงหมดแล้วหมดเลยค่ะมากันต่ออีกหนึ่ง item ถัดมา item เนี้ยพี่อิงตี้อยากได้เลยเอาจริงนะ เออ แล้วเจาะพอดี center เขาล็อกมาเรียบร้อยนะคุณผู้ชม เขาล็อกมาเรียบร้อยนะ ไม่ได้ไหลนะคะตรงบริเวณมุกเขาล็อกมาเรียบร้อยแล้วดูสิเวลาใส่อ่ะปื๊ด โอ้โห ขนาดตัวตุ้งติ้งยังมีมุกกลมให้อีกด้วยปรึ๊บ นี่ น่ารักมาก ตอนนี้ค่ะสี่เส้นสุดท้ายเก้าร้อยบาทหมดแน่นอน item นี้พูดเลย item นี้พูดหมดแน่นอนคือลูกค้าบางทีลูกค้าใส่ไปใส่มาเบื่อแล้วเอามุกไปทำแบบอย่างอื่นได้เลยอ่ะอาจจะร้อยเป็นสร้อยคอ
นี่เหลือสามเส้นแล้ว
สามเส้นแล้วจ้าไปเร็วมากๆเลย สามเส้นสามเส้น แข็งแรงนะคะย้ำ ว่าแข็งแรงทนทาน คุณผู้ชมแข็งแรงนะเจาะ center จะใส่แบบกลางๆของนี้ก็ได้สมมติลูกค้าอยากใส่แบบแผ่ๆปึ๊บ แล้วก็ล็อก เนี่ยสวยมากเลยเก้าร้อยถ้วนอุ้ย ราคานึกว่าให้ฟรี เก้าร้อยถ้วนอ่ะมาต่ออีกหนึ่ง item ถัดมา item นี้คุณผู้ชม ดูความขาวของเพชร ดูค่ะ ขาวจั๊วะ ใส่อุ้ยเพชรขาวมากเลยอ่ะ อุ้ยพอดีมือเลยอ่ะ
จัดแล้ว
อุ้ยสามหมื่นเจ็ดตายแล้วจะเป็นลม อุ้ยแต่ราคานี่คือเซลล์แล้วนะเพราะก่อนหน้านี้ขายแพงกว่านี้อันนี้ลดเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคุณผู้ชม โอ้โหแล้วเขาฝังล็อกนะคะ ฝังโดยไลท์เตย เพราะว่าเป็น Princess Cut เขาก็จะฝังล็อกแล้วการฝังล็อกยากเพราะว่าเจียออกมาแล้วเขาก็ต้องฝังลงไปให้พอดีถ้าสมมติว่าเจียมาปุ๊บฝังลงไปแล้วแบบกระเปาะกระเปาะเพชรอะไม่ไม่แบบกระเปาะตัวตัวเรือนไม่พอดีมันก็จะหลวมเคยเห็นไหมคะที่ข่าวดารงดาราเพชรหลุดอ่ะอันนี้คือเรื่องจริงเพราะอะไรเพราะว่าเพชรอ่ะไม่ยึดจับกับอัญมณีอะค่ะตัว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 ทองอ่ะถ้าฝังไม่ดีก็มีโอกาสหลุดได้มีนะคะที่เพชรหลุดเพชรหายอ่ะอันนี้เรื่องจริงแต่ว่าอันเนี้ยเราฝังล็อกเนี้ยบช่าง setting มากับราคาแบบ โห เพชรกระแทกตามากวงเดียววงเดียวกับไซส์ห้าสิบสาม หนึ่งวงหมดแล้วหมดเลยจ้ะ อีกหนึ่ง item ถัดมา item นี้ เป็นสร้อยข้อมือค่ะซิทรินอยากได้สร้อยข้อมือตอนนี้ลูกค้าช้อปปิ้งอ่ะเข้าพี่แตงนิดนึงสร้อยข้อมือเก้าร้อยบาทตอนนี้คือเหลือน้อยแล้วนะจ๊ะคุณผู้ชมขาอุ้ยสร้อยข้อมือใส่แล้วขึ้นผิวมากเป็นมุกแท้
เหลือเส้นเดียวแล้ว
เส้นเดียว มุกแท้จากธรรมชาตินะคะอุ้ยใส่แล้วขาวเลยเธอขาวก็หน้าแล้วล่าสุดอุ้ยใส่แล้วสว่าง ใส่แล้วคือแบบว่าผิวมีออร่ามาก
ผิวสว่าง
จริงสร้อยข้อมือเก้าร้อยบาทนะคะเส้นเดียว
เขาลอยอยู่ตลอดเวลาเลย
สวยมากเนี่ยเหมือนเหมือนถ้ามองไกลๆเหมือนเขาแบบเขา push up เขาลอยออกมาเขาลอยออกมาเพราะว่าเขาตั้งใจทางแบรนด์เขาตั้งใจทำให้งานเป็นงานแบบงานงาน craft อะคุณผู้ชม เวลาของเราเขาดาวแล้วนะคุณผู้ชมนะวันนี้มี item หลากหลาย item เลยอยากได้อะไรเพิ่มเติมอย่างไรสอบถามได้เลยแต่ถามว่าแตงอะเชียร์หลากหลาย item เลยแต่ไม่รู้ว่าจะมีเหลือหรือเปล่าอย่างอย่างตัวสร้อยคอเนี่ยซิทรินอย่างเงี้ยสร้อยคอเรามี item มีสองสอง item เนาะ
เหลือแค่เส้นเดียวสร้อยคอเหลือ
โอ้โหสร้อยคอ เนี่ยสวยมากเลย สามพัน อุ้ยราคาดีมาก สร้อยคอแถมจี้นะคะหรืออุ้ยพอพอเห็นสร้อยไม่ใช่ไม่ใช่เส้นเดียวนะ นี่ ซื้อหนึ่งแถมสามนะซื้อหนึ่งแถมสามอยากได้สร้อยคอสุกทุกพลอยแท้จากธรรมชาติวันนี้เราเป็นพลอยแท้หมดเลยแล้วแต่ลูกค้าจะอยากช้อปปิ้งอะไรนะคะเวลาจะหมดลงแล้วคุณผู้ชมช้อปปิ้งเพิ่มเติมอย่างต่อเนื่องได้นะคะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ call center เนาะศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ เก้า เก้า วันนี้แตงค่อนข้างจะไปเร็วนิดนึงเพราะว่าของมีเยอะแล้วก็สินค้าจะเป็นสินค้าจำนวนจำกัดมีแค่ชิ้นสองชิ้นหมดแล้วหมดเลยอยากได้ที่อะไรก็สอบถามได้อ่ะเวลาหมดลงแล้วคุณผู้ชมค่ะขอบคุณสำหรับการช้อปปิ้งชั่วโมงนี้แนะนำเลยว่าสินค้ามีจำกัดสอบถามเพิ่มเติมต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะลาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
บิ๊กโชว์